สวัสดีครับ ช่อง Vios มือสองนะครับแม่ผมมี Vios อยู่ หนึ่ง คันนะครับผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เจ นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ เฉลี่ยใช้งานต่อปีนะครับประมาณ เจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าคันนี้เนี่ยสวยแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios มือสองนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะกับผมนะครับบีมนะฮะเพชรยนต์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทยนะครับหกสิบแปดแยกหนึ่งนะฮะมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมนะฮะก่อนที่จะไปชมกันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับในช่องรถ Vios มือสองให้หน่อยนะครับนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมฝากสวัสดีพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในห้องนี้ทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ผู้รับชมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับนะช่องนี้ก็จะมีแต่รถ Vios มือสองนะครับผมนะสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับกำลังมองหารถอยู่นะครับในกลุ่มของ Toyota Vios นะครับตั้งแต่ Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม เป็นต้นมาเลยนะครับแล้วก็โฉมนี้นะครับเป็นโฉมของ Gen สองนะจะเริ่มตั้งแต่ประมาณปี สองพันเจ็ด นะครับจนถึงประมาณปี สองพันสิบสอง นะครับผมนะฮะโฉมนี้เลยนะครับอ่าเราจะเรียกกันว่าโฉมหน้าหมูนะครับประมาณนี้นะฮะก็คันนี้นะครับน่าสนใจยังไงนะฮะผมบอกได้เลยว่าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน เท่านั้นเองนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ บางทีไม่ต้องฟังให้จบคลิปนะนะครับ กดโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ข้างล่างแล้วนะครับหรือว่าถ้ายังไม่อยากโทรอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็แคปรูปนะครับส่งมาที่ ไลน์ แอดนะครับตามที่แจ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ ไลน์ แอดข้างล่างนะครับอาจจะมีตัว A นะครับตัว แอดนั่นแหละครับ A น้อยๆนั่นแหละครับแล้วก็ L E N G นะครับสี่สองสามนะครับทักเข้ามาเลยครับผมนะฮะโอเคนะครับก็คันนี้นะครับนำเสนอเลยนะฮะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะคันนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับสีดำเลยนะครับมาในโทนสีดำกันเลยนะฮะ หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้จะได้เป็น ล้อกระทะนะครับจุดเด่นๆของเขานะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็เลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆนะครับรถบ้านนะนะครับหนึ่งแสนกับสี่พันโลเท่านั้นเองนะครับเฉลี่ยหารออกมาแล้วเนี่ยรถประมาณสิบ สิบเอ็ดปีนะครับรถสิบเอ็ดปีเนี่ยใช้อยู่ประมาณปีละประมาณ เจ็ดพัน กว่านะครับ เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นเองนะครับหารเฉลี่ยออกมาต่อวันนะฮะใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเท่านั้นเองนะครับนะฮะค่าเฉลี่ยประมาณนี้นะ ก็เท่ากับว่าคันนี้เนี่ยใช้งานน้อยนะครับแล้วก็เป็นรถจอดซะส่วนใหญ่นะครับผมนะฮะรถจอดซะส่วนใหญ่เลยนะฮะคันนี้ใครที่กำลังมองหารถที่แบบ สเปคไม่ถึงกับเป็นตัวกลางตัวท็อปนะครับเน้นใช้งานจริงๆนะครับผมเน้นใช้งานนะครับแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับได้เกียร์ออโต้ไปเลยนะฮะคันนี้ พร้อมจบหมดทุกอย่างแล้วนะครับฟิล์มติดให้แล้วด้วยนะครับน่าจะประมาณสักหกสิบ นะครับเน้นใช้งานระบบไฟฟ้าไม่เยอะ นะครับไม่จุกจิกอยู่แล้วนะครับสำหรับ Vios นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับข้างหน้าก็จะเป็นโฉมประมาณนี้นะครับเป็นตัวตัวที่เป็น minor change มาแล้วนะครับสำหรับตัว Vios ปีสิบสองนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโคมไฟนะครับมีมาให้นะครับเป็นโคมไฟใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับอยู่ในโคมเดียวกันนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับนะฮะสวยๆนะครับใสๆอย่างนี้เลยด้านล่างนะครับมีที่ใส่สปอตไลท์มาให้นะครับลูกค้าอาจจะพัฒนานะครับอาจจะไปใส่สปอตไลท์มาเพิ่มเติมให้นะครับตัวนี้สวยนะสวยมากเลยนะฮะสีเงามากเลยนะครับแล้วก็ยางนะครับอันนี้เป็นล้อกระทะขนาดสิบห้านิ้วนะครับยางเป็นปียี่สิบสองนะครับ ได้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับยางใหม่เลยนะครับยางปียี่สิบสองคันนี้เอ่อ accessory ต่างๆนะครับตัวตกแต่งนะครับเดิมๆนะนะครับเวทการ์ดไม่ได้มีมาให้แต่ถ้าจะเอานะครับแจ้งได้นะครับถ้าจะเอาแจ้งได้ล้อนะครับถ้าจะเป็นเป็นล้อแม็กคันนี้หล่อมากเลยนะถ้าเป็นล้อแม็กนะครับนะฮะแจ้งมาได้เลยนะครับนะผมจัดให้ได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะนะครับ ผมจัดให้ได้นะครับล้อแม็กนะนะครับรูปทรงอื่นๆภายนอกนะครับเหลี่ยมคมสันนะครับเดิมๆนะไม่มี ลักยิ้มนะครับไม่มีรอยบุบเลยนะครับเนี่ยสวยๆประมาณนี้เลยนะครับวนสองรอบแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาชมด้านในกันเลยนะครับ มาครับในส่วนของภายในนะครับคันนี้นะฮะ หนึ่งจุดห้า เจ นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับภายในเป็นโทนสีดำนะครับได้เป็นเบาะผ้านะนะครับสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีขาดนะนะครับสภาพเดิมๆนะแค่ทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับนี่คือรถเอ่อตั้งแต่ปีหนึ่งสองนะครับรถสิบเอ็ดปีนะพี่นะนะครับรถสิบเอ็ดปีสภาพนี้จริงๆนะครับสภาพนี้จริงๆนะครับที่เป็นสภาพนี้เพราะว่า เขาใช้งานน้อยนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนกับสี่พันแค่นั้นเองนะครับเนี่ย สามารถดูได้เลยนะฮะนะทั้งตัวข้างหน้าคอนโซลนะครับ ตัวคอนโซลพลาสติกนะครับแล้วก็แผงคอนโซลเนี่ยที่เป็นตัวโทนดำตัวนี้นะครับไม่มีช้ำเลยนะครับสภาพภายในนะครับถ้าบอกว่าไมล์แสนหนึ่งนะครับสิบสองปีน่าเชื่อได้นะครับเนี่ยดูผมจะชอบดูจากแป้นเบรกนะครับแป้นเบรกเนี่ยยังลึกๆนะครับยังยังไม่บางนะนะครับยังลึกๆอยู่เลยนะครับแล้วก็คันเร่งนะครับ นะฮะน่าเชื่อได้นะครับว่าไมล์หนึ่งแสนนะครับเนี่ยสภาพพี่ดูสภาพนะนะครับ นี่ในซอกประตูนะครับด้านหน้านะครับ นะ มอดน็อตหมุดนะฮะเดิมๆนะครับแผงประตูข้างนะครับ แผงประตูข้างนะนะครับนี่นะฮะ มีสะกิดนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นรองเท้านะครับผมอาจจะเป็นรองเท้านะครับ สภาพก็จะประมาณนี้โดยรวม เก้าสิบ อัพนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะครับเหมือนเดิมนะครับผมนะเดิมๆสภาพแบบนี้เลยนะครับยางกันเสียงนะครับ อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะนะครับ แล้วก็รอยเชื่อมต่อนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ จนถึงข้างบนเลยนะครับ เนี่ยสภาพเดิมๆนะนะครับคันนี้เดิมจริงๆนะครับผมนะแล้วก็ได้สภาพมาค่อนข้างจะโอเคด้วยนะครับ มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับน็อตหมุดนะฮะประตูนะครับตรงเสา บี นะครับผมนี่ ชัดๆกันเลยนะครับ เนี่ยไม่มีโดนประแจนะนะครับ ไม่โดนถอดโดนขันมานะครับผมดูสีนะครับดูแลกเกอร์นะนะครับเอ่อเป็นสีเดิมนะครับผมนะลูบไปไม่มีสากไม่มีรองสีนะครับ เลเบลยังอยู่นะครับ แล้วก็เลเบลของศูนย์บริการนะครับก็ยังอยู่นะครับคันนี้เบาะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะปรับโดยใช้มือนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ นะก็ดูในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย มาครับกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับของ Toyota Vios นะครับปี สิบสอง นะครับเป็นกุญแจไขนะครับโอเค ปึ๊บสตาร์ททีเดียวติด นะครับ ปี สิบสอง นะฮะโฉม Gen หนึ่ง Gen สอง นะครับ ทางตัวที่เป็นมาตรวัดนะครับแผงคอนโซลนะจะอยู่ตรงตรงกลางนะครับผมแผงคอนโซลจะอยู่ตรงกลาง นี่ครับเลขไมล์นะ ชัดๆปึ๊บ หนึ่งแสนสี่พันกว่าโลเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ ไฟโชว์อื่นนะครับไม่มีนะนอกจากไฟเปิดประตูแล้วก็ไฟ belt แค่นั้นเองนะครับสภาพสมบูรณ์นะพี่นะนะครับรถบ้านนะครับผมนะฮะ วีออสผมถือว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านเลยนะครับที่ทุกบ้านควรมีนะนะครับ นะใช้กันใช้กันง่ายนะครับจอดง่ายแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับเวลาซ่อมเวลาอะไรเงี้ยนะครับอะไรหาง่ายราคาถูกด้วยนะครับจากปากที่จากปากคนที่รีวิวนะฮะที่ใช้งานเองด้วยนะครับผมใช้ Vios อยู่ด้วยนะครับก็สามารถรีวิวสามารถ บอก feeling การขับมันได้เลยนะครับสำหรับตัว Vios นะนะครับ วิทยุนะครับ front ยังขึ้นชัดๆอยู่นะครับ front ยังขึ้นเต็มอยู่นะครับแล้วก็เครื่องเสียงติดชัดเจนนะครับมี ซี ดี ให้หนึ่งแผ่น เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี หรือเปล่านะผมดูก่อนนะครับน่าจะเป็นตัว เอ็ม พี สาม นะครับเน้นการใช้งานอย่างเดียวครับพี่นะครับเน้นในเรื่องของการใช้งานอย่างเดียวนะฮะเน้นใช้งานง่ายๆนะพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้สองใบนะครับเนี่ยมีแอร์แบ็กให้สองใบนะครับนะตัว J นะนะครับตัว J นะครับตัว J เนี่ย กระจกไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับนะจะเป็นจะเป็นเขาเรียกว่าปรับมือนะครับเป็นปรับมือแมนนวลนะครับนะฮะก็ดีครับในเรื่องของการใช้งาน ไม่ไม่จุกจิกมากในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับเพราะถ้าเสียขึ้นมาทีนึงก็ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ในเรื่องของกระจกไฟฟ้าปรับขึ้นลงนะครับออโต้เฉพาะคนขับตรงนี้มีมาให้นะนะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกนะครับเป็นของโตโยต้านะครับยังอยู่นะพร้อมกับ ฟิล์มนะครับของไฮคูนะผมว่าประมาณหกสิบได้นะครับ สวยๆนะคันนี้นะนะครับอ่ะแอร์นะครับปรับมือนะนะเน้นใช้งานนะครับผมนะมีช่องใส่ของมาให้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีไฟสองเท้ามาด้วยนะครับเจ้าของเดิมติดไฟสองเท้ามาให้นะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะฮะรถมือเดียวนะครับเบาะผ้านะครับเต็มๆอย่างนี้เลยนะฮะเบาะผ้านะครับ นะฮะ สะอาดนะน้องทำความสะอาดให้แล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดไม่มีเย็บนะ นะฮะมี power outlet มาให้ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับเชื่อมต่อกับเอ่อเขาเรียกว่า เจ้าของเก่าเขาเอามาให้นะครับมีมาให้นะครับก็คือเป็นกล้องนะครับกล้องหน้านะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับเวลาถอยนะครับเชื่อมต่อกับตรงนี้เลยนะครับแนบกับกระจกมองหลังเดิมนะครับนะฮะเพดานนะครับไม่มียันไม่มีขลานะครับสาดสาดแบบนี้เลยนะครับนะสาดแบบนี้เลยนะ ไฟติดแล้วนะครับทำเป็นสีสีขาวนะนะครับก็สว่างไปอีกแบบหนึ่งนะครับเก๊ะกลางนะครับก็เอาไว้ใส่ของได้นะครับผมไม่ถึงกับใหญ่มากนะนะครับไม่ถึงกับใหญ่มากนะโอเคนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ มาครับในส่วนของโครงสร้างนะครับทางบริษัทเพชรยนต์นะครับเรารับประกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการไม่มีชนหนักนะครับพลิกคว่ำนะนะครับไม่ตัดต่อตัวถังนะครับไม่กลับสีนะฮะแล้วก็เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับสามารถโอนได้ทุกคันเลยนะครับผมนะฮะเบาะด้านหลังนะครับก็อยู่สภาพประมาณนี้นะครับเป็นเบาะสีดำนะครับโทนสีดำนะครับทั้งคันนะฮะโทนสีดำทั้งคันเลยนะครับเน้นใช้งานจริงๆนะพี่นะนะครับเน้นใช้งานนะครับผมนะฮะเอ่อ เขาเรียกอะไรถุงจิงโจ้นะฮะด้านหลังนะก็ยังตึงๆนะครับผมนะด้านหลังมีที่ใส่แก้วให้นะครับผมว่าใส่เยติได้นะครับผมรีวิวไว้หลายคันแล้วอ่ะนี่ครับผมว่าใส่เยติได้อยู่ ใหญ่อยู่นะนะครับใหญ่อยู่นะนะครับก็เป็นรถ city car คันหนึ่งที่น่าใช้นะครับสำหรับ Toyota Vios นะนะครับไม่จุกจิกนะฮะไปไหนก็ได้นะครับนะภูทับเบิกก็ไปได้นะครับขึ้นได้นะครับสบายๆนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด นะครับนะมาดูประตูแผงประตูด้านข้างนะครับเนี่ยนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะ กันยางกันเสียงนะครับไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับตึงๆนะครับไม่นงเม็ดอาร์คนะครับประตูนะยังอยู่นะครับลูบไปไม่มีสากนะครับไม่มีรองสีนะครับ แผงแผงประตูด้านหลังนะครับนี่นะเดิมๆนะพี่นะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะมีนิดเดียวนะนี่มีสะกิดนิดเดียวพี่นี่นะครับมีเหมือนกันนะมีนิดเดียวนะครับรับได้นะนะครับตรงนี้เป็นผ้านะครับผม แล้วก็สะโพกหลังขวานะครับนี่ภายใน นะครับ ลูบไปแล้วไม่มีละอองสีนะครับผมเนี่ย scuff plate ขึ้นลงนะครับโอ้โหไมล์แสนเดียวจริงๆพี่นะ ไมล์แสนเดียวนะเชื่อเขาเลยนะเชื่อจริง ด้านหลังนะครับโช้คด้านหลังนะครับไม่มีรั่วซึมไม่มีแตกนะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะครับโครงสร้าง โครงสร้างตัวถังเดิมๆนะพี่นะนะครับไม่มีตัดต่อนะครับตัวนี้จะไม่เป็นคัสซีนะครับจะเป็นบล็อกนะจะเป็นบล็อกของมันนะครับด้านหลังนะครับไล่ฝ้านะครับเดิมๆนะครับติดเต็มนะครับกันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วประมาณหกสิบนะครับของไฮคูนะนะครับ ท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ เจ้าของเดิมมีเซ็นเซอร์ให้แล้วก็ในส่วนของนี่ปลายท่อนะครับเอ้ยปลายท่อของโตโยต้านะพี่นะนะ ปลายท่อนะครับเป็นของโตโยต้านะครับนี่สวยเลยแล้วก็กล้องถอยนะครับอยู่นี่นะครับติดมาให้นะครับเป็นอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมนะครับที่ติดมาให้ โอเคเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของท้ายสัมภาระ มาครับในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะครับด้านหลังนะครับมีถาดรองมาให้ด้วยนะครับผมนะฮะของเดิมเลยนะของ Vios นะ นะครับพลาสติกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะแล้วก็อ่ะเดี๋ยว นี่ไว้ก่อน นะครับให้ดูยางอะไรนะครับทุกคันต้องดูนะครับต้องเปิดขึ้น นะยางอะไรอะไรมาให้นะครับเนี่ยล้อกระทะนะครับของเดิมต้องเป็นดันลอปนะครับของเดิมต้องเป็นดันลอปนะนะครับ อันนี้คือยางอะไรนะครับมีอุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานมาให้นะครับแม่แรงนะฮะบล็อกคันล้อนะครับแล้วก็นี่ด้านในนะครับเม็ดองเม็ดอาร์นะยังอยู่นะนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้ดูก่อนไม่รู้ว่าเปิดได้ปะ อ๊บนี่นะครับซีลทางมะพร้าวนะครับนี่ประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะยางมันหนัก โอเคนะ ก็สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับมาดูส่วนข้างบนกันบ้างนะครับชนไม่ชนนะพี่นะนะครับรถเดิมต้องไม่ชนนะครับไม่ชนหน้าไม่ชนหลังไม่ชนข้างทั้งสองนะนะครับถือว่าเดิมนะเครื่องต้องใช้งานได้นะครับมาดูกันเลยนะครับซีลนะครับด้านข้างนะครับฝาฝาท้ายนะนะครับจุดสุดท้ายนี่ต้องมีนะครับผมนะรูกลมนะครับแล้วก็ซีลนะครับต้องเต็มนะครับเต็มทั้งฝานะครับมันจะต้องมาเว้นตรงนี้นะครับ มีรูกลมอยู่โอเคนะครับซีลนะครับตามขอบนะข้างบนนะฮะสุดนะต้องคมต้องมีนะครับจิกไปต้องเป็นรอยเล็บนะครับนี่นะครับรูปไป ด้านในนะครับจะต้องอ่าไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีรอยสากนะ ไม่มีรองสีนะครับแต่ลักโตต้านะครับตรงนี้จะต้องมีแผ่นเขาเรียกว่าแผ่น ฉนวนกันความร้อนฉนวนกันเสียงนะครับนะฮะเดี๋ยวผมติดเพิ่มเติมให้นะครับมาดูในส่วนของ น็อต นะครับหมุด นะฮะฝาท้ายนะครับเดิมๆนะนะครับนี่ความเดิมนะครับไม่โดนประแจไม่โดนขอบไม่ถลอกนะนะครับเวลาดูนะพี่นะต้องดูขอบของเนี่ยตรงแปดเหลี่ยมของมันเนี่ยนะครับ นะต้องไม่ถลอกนะครับผมหกเหลี่ยมนะนะฮะหกเหลี่ยม นะครับประแจน่าจะมันเบอร์สิบ นะครับลูกกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะครับรางน้ำนะครับ ด้านในด้านนอกนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่ต้องเห็นชัดนะครับแล้วก็ลูบมาเลยนะพี่นะนะครับต้องเมสากนะพี่นะ นะแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับนี่จะอยู่ประมาณนี้นะครับต้องเหมือนกันทั้งสองข้างครับเวลาดูผมจะดูท้ายดูประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูซีลทางมะพร้าวด้านล่างนะครับนี่ นะครับลูบไปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับนะจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับโอเคคันนี้การันตีครับนะไม่โดนท้ายมาแน่นอน นะครับ ฝาถัง นะฝาถังคันนี้เติมต่ำสุดได้เป็น อี ยี่สิบ นะครับผมอ่าเป็น อี ยี่สิบ นะฮะเก้าสิบเอ็ด เติมได้นะครับ มาดูในส่วนของอ่าด้านข้างนะครับของอ่าฝั่งซ้าย นะ ดูเบาะนะพี่นะสภาพประมาณประมาณนี้นะครับ นะเหมือนกันนะครับ scuff plate ตรงนี้น่าจะขึ้นลงบ่อยหน่อยนะครับอ่ะมีรอยบ้างนะครับนี่มีรอยบ้างนะนะตามการใช้งานรถมือสองนะครับพี่นะถ้าไม่มีก็จะแปะ นะครับเนี่ยรถแสนกิโลก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าผมว่าเจ้าของใช้ดีมาก ดูแลรักษาดีมากนะครับเนี่ยมีรอย มีรอยอยู่บ้างนะครับนิดหน่อยนะครับรับได้นะพี่นะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ สี่พัน ห้าพัน นะครับรอยอาร์คนะครับสีต่างๆนะนะครับจุดอาร์คแล้วก็ยางกันเสียงนะครับอย่างแน่นๆตึงๆอยู่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงตรงเสาตรงนี้กันนะฮะเสาบี นะ ขอดูนี่นะฮะ น็อตนะครับ น็อตประจำเสาบีแล้วกันนะผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับนี่ เนี่ย ไม่มีโดนขันนะครับไม่มีโดนประแจนะครับอ่าสครับเพจนะครับ เพจประจำตัวรถนะครับ บอกอ่ารุ่นรถนะครับบอกเลขตัวถังนะครับบอกเลขเครื่องนะครับแล้วก็บอกปีผลิตนะครับ November นะครับปีสิบสองนะครับชัดๆอย่างนี้เลยนะฮะเอ่อพี่พฤศจิกายนนะครับปีสองพันสิบสองนะครับ Made in Thailand นะครับก็เป็นรถปลายปีสิบสองเลยนะครับมาดู อ่า scuff plate นะครับฝั่งทางด้านซ้ายกันบ้างนะฮะนี่ นะ ผมว่า เนี่ยฮะมีรอยอยู่นะครับมีรอยอยู่ตามการใช้งานนะครับของเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นะของเดิมนะครับพรมคันนี้เป็นสีดำนะครับนะประจำตัวรถเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างมีติดไฟสองพื้นมาให้นะติดไฟสองพื้นมาให้นะครับจากเจ้าของเดิมนะครับซอกประตูเสา A นะครับซอกประตูเสาด้านหน้านะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดิมๆสีเดิมนะนะเดิมๆสีเดิม นะครับหมุดน็อตเดิมนะครับแผงประตูด้านหน้าซ้ายนะครับอยู่ในสภาพผมว่าเรียบร้อยนะเกินเก้าสิบแน่นอนนะครับ กระจกโตโยต้านะครับเดิมๆนะครับแผ่นกันเสียง นะครับเม็ดองเม็ดอาร์นะครับยังอยู่นะในสภาพเดิมนะครับ ด้านล่างนะครับเม็ดอาร์คนะครับ ยังอยู่นะฮะอ่ะเดิมนะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับไป ไป ประตูนะครับเนี่ยเดิมๆนะรูปไปไม่มีสากนะครับไม่มีรองสีนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ มาครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะครับปี สองพันสิบสอง นะคันนี้ยังเป็นเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด นะครับอยู่นะฮะการใช้งานก็ สบายๆเลยนะครับสำหรับ หนึ่ง เอ็น แซด นะครับไม่เคยทำให้ใครผิดหวังจริงๆนะนะครับทั้งเครื่องทั้งเกียร์นะครับเกียร์นี้เป็นเกียร์เฟืองอยู่นะครับนะฮะหนึ่งร้อยเก้าแรงม้านะพี่นะนะครับสุดจริงๆนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะใครที่กำลังมองหานะครับรถใช้งานทนๆสักคันนะนะครับไม่เคยงอแง นะครับดู Vios ไว้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเม็ดนงเม็ดอาร์นะครับภายในนะครับจุดโค้ดต่างๆนะยังอยู่นะครับแก้มซ้ายนะครับหมุดนะฮะยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับนะแล้วก็ข้างบนนะครับฝากระโปรงนะนี่นะฮะน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตยึดนะนะไม่ขยับนะครับ นะเดิมๆนะครับผมนะแล้วก็ข้างบนนะครับไล่ไปนะนะซีลยางนะครับตรงขอบนะยังอยู่นะครับผมซีลยางยังอยู่สัญลักษณ์โตโยต้านะครับยังอยู่นะครับ แผงกันความร้อนนะครับแผงฉนวนนะครับยังอยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะครับเลเบลยังอยู่นะครับลูโกเมตอาร์คอะไรฮะยังอยู่นะครับมาดูทางด้านซ้ายไอ้ทางด้านขวานะครับเนี่ย นะน็อต อยู่สภาพนี้เลยนะพี่นะนะครับแล้วก็ด้านในนะครับอ่า อ่ะโอเค นี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับ ซุ้มโช้คอ่าเบ้าโช้คนะครับอยู่ในสภาพนี้เลย ชัดๆคมๆนะพี่นะซ้ายขวานะครับเหมือนกันหมด นะครับน้ำมันเบรกนะฮะอยู่ในระดับนะครับนะยางแท่นเครื่องนะครับไม่แตกไม่ฉีกนะครับเดิมๆนะพี่นะนะแล้วก็ หนึ่ง เอ็น แซด นะครับวิธีดูนะนะครับ นี่ซีลฝาวาล์วนะครับซีลเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับไม่มีน้ำมันไหลซึมไหลเยิ้มออกมานะครับพี่นะฮะสภาพ หนึ่งแสน กิโลนะนะก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับ สภาพแห้งๆเลยนะพี่นะนะฮะแห้งๆเลยนะครับสำหรับเครื่องนะค่อนข้างเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่เป็นไงนะครับนี่นะครับไฟเขียวยังอยู่นะพี่นะยังใช้ได้อีกนานนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ ไอดีนะครับกรองอากาศนะครับแผง ฟิวส์นะครับรีเลย์ต่างๆอยู่ตรงนี้ นะครับ ฝา ฝาเขาเรียกว่า ฝาหม้อน้ำนะครับเดิมนะตัวนี้คือเดิมนะครับตัวเดิมเลยนะครับ รวมๆแล้วภายในก็นะครับผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้วนะครับจากจาก คำรีวิวนะครับของคนที่ใช้งานตัวนี้อยู่นะพี่นะครับผมผมก็ใช้ตัว Vios อยู่นะครับถือเป็นรถสามัญประจำบ้านอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ควรมีเอาไว้นะครับสำหรับทุกบ้านนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปสรุปกันครับ สำหรับ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า เจ นะครับปี สองพันสิบสอง นะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับนะฮะได้ล้อกระทะมานะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับสนใจที่อยากจะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับขอเพียงติดต่อเข้ามาแค่นั้นเองนะครับนะฮะติดต่อเข้ามานะครับส่วนอื่นๆนะครับชุดตรงชุดแต่งนะครับคุยกันได้หมดนะครับคันนี้ปีสองนะครับยอดจัดค่อนข้างจะล้นอยู่นิดนึงนะครับล้นล้นอยู่นะฮะ คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะครับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับมีมาให้นะครับค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวนะครับถึงแม้จะเป็นตัว J นะแต่ว่าของแต่งเต็มเลยนะพี่นะนะครับของแต่งเต็มเลยนะครับสภาพรถพร้อมใช้งานนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับไม่เกินนี้นะพี่นะ ห้าพัน ก็ ห้าพัน นิดๆนะครับ นะฮะน่าใช้มากนะฮะถ้าเทียบกับอัตราการผ่อนของมอเตอร์ไซค์บางรุ่นนะนะครับผมว่าถูกกว่านะครับถูกกว่าเยอะเลยนะครับกันแดดกันฝนได้นะครับไปต่างจังหวัดนั่งกันสี่คนนะฮะสบายๆนะครับ สบายๆเลยนะครับเหมาะกับเป็นรถครอบครัวได้นะครอบครัวเล็กๆนะครับนะฮะครอบครัวผมก็เริ่มจากตัว Vios นี่แหละครับนะฮะใช้งานนะครับง่ายๆเลยนะครับพี่นะไปต่างจังหวัดได้สบายๆนะครับผมนะฮะก็ลูกค้าที่มีรายได้นะครับคันนี้ผ่อนประมาณ สี่พัน ห้าพัน รายได้ตั้งแต่ประมาณ หมื่น ขึ้นไปนะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับซื้อคนเดียวจบเลยนะครับพี่นะนะครับแล้วก็ต้องมีเครดิตนะครับขอเครดิตดีนะครับ ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับบริษัทมหาชนนะครับสลิปเงินเดือนนะครับข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับ สามารถออกผลอนุมัติได้ภายในหนึ่งวันนะครับหรือลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะครับไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะครับทั้งชีวิตนี้นะครับก็สามารถออกได้นะนะครับสามารถออกได้คันนี้ยอดจัดล้นๆอยู่นะครับผมนะคุยรายละเอียดกันได้นะครับผมนะแล้วก็อาชีพอื่นๆนะครับที่เป็นอาชีพค้าขายนะค้าขายเกษตรกรนะครับหรือว่าค้าขายที่มีออนไลน์นะครับค้าขายเพจนะครับ Shopee Lazada นะครับคุยรายละเอียดกันได้นะครับนะแล้วก็พวกกลุ่มเกษตรกรนะครับเลี้ยงสัตว์นะครับสามารถออกได้นะครับพี่นะครับต่างจังหวัดไกลๆนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทางเหนือทางอีสานนะครับสามารถออกรถที่เพชรยนต์ได้นะครับเรามีเจ้าที่ของไฟแนนซ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าที่ของแบงค์นะครับวิ่งไปหาคุณลูกค้านะครับเช็คเครดิตแล้วก็เซ็นสัญญาได้เลยนะครับผมนะฮะเป็นเจ้าที่ของแบงค์นะครับนะฮะเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ ลูกค้าในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับหากกรณีที่ รายได้ไม่พอนะครับคนเดียวนะฮะซื้อรายได้ไม่พอนะครับสามารถรวมรายได้กันได้นะครับพ่อกับแม่นะครับรวมรายได้กันคือสามีภรรยานะครับรวมรายได้กันพ่อกับลูกแม่กับลูกนะครับรวมรายได้กันได้นะครับพี่กับน้องรวมรายได้กันได้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเปิดเข้ามานะครับในกลุ่มของ แอล จี บี ที คิว นะครับนะกลุ่มเพศทางเลือกนะครับกลุ่มนี้นะครับเราต้องการให้ กลุ่มนี้นะครับ มีทรัพย์สินนะครับที่ใช้ร่วมกันนะครับเพียงพิสูจน์ให้เราเห็นว่ามีการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับผมนะมีการใช้ชีวิตร่วมกันมีการอาศัยห้องอยู่ด้วยกันนะครับใช้ชีวิตร่วมกันนะครับแค่นี้นะครับก็สามารถออกได้นะครับชี้ให้เราเห็นแค่นั้นเองนะครับโอเค อี พี นี้นะครับใครที่กำลังมองหารถขนาด city car นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะนะครับทนทนสักคันหนึ่งนะครับหรือจะมองว่าเป็นรถคันแรกก็ได้นะพี่นะนะครับก็ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า เจ นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสบายๆเลยทีเดียวนะครับนะถือเป็นรถสามัญประจำบ้านเลยนะครับสำหรับ Vios นะครับโอเคนะครับ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน อี พี ต่อไปนะครับฝากรับชมไว้ด้วยนะครับว่าจะนำเสนอคันไหนมานะครับสำหรับตัว Vios นะ Gen สอง Gen สาม นะครับผมนะสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ในช่องด้วยนะครับนะฮะเพชรยนต์นะครับมีรถมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับผม ทางรถตู้รถเก๋งรถกระบะนะครับรถครอบครัวนะครับสนใจก็มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับช่วงนี้ปลายปีแล้วนะครับใครที่กำลังมองหารถอยู่เร่งเลยนะครับผมนะครับ ปีหน้านะครับเงื่อนไขเปลี่ยนแน่นอนนะครับตอนนี้เงื่อนไขยังดีอยู่นะพี่นะนะครับปีหน้าเงื่อนไขเปลี่ยนแน่นอนนะครับใครที่มองหาอยู่รีบเลยนะครับผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับโอเค อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับพี่นะครับ เจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ